รสฉันบ่แซ่บไม่เตะ
ผู้ใดผู้ไล่มา ไปก็
ไผว่าบ่แซ่บก็ตายโลด มันแซ่บแล้ว แซ่บแต่หมูเผาเมื่อวานละอันนี้แซ่บคัก เฮ็ดกับมือหนึ่งหั่น นี่น้ำพริกเรากินกับข้าว คลุกข้าว น้ำพริกปลา
สลิด แซ่บกว่าเหล้าก็แล้วกันนะ
แซ่บกว่าเหล้าก็แล้วกัน
ปลาสมุนไพร
เออ แซ่บ
บอกแล้วว่าอร่อย
แซ่บบ่ หอม
แซ่บ หอม
หอมกระเทียม
เฮ็ดขายบ่นี่
แม่น
ซื้อแน่เด้อ ให้ซื้อๆ เลยอยากซื้ออยู่เด้นี่ ต่อไปต้องซื้อเลยว่ามันแซ่บ
อีแซ่บอี เหลือหลาย
กินแม่นเบิดเบียงเลย
บ่
ซื้อเอา
เพราะมัน
เอามาก็
แม่งนอกได้อยู่คันมันแห้งไง ขายเยอรมัน
ขายเยอรมัน
เพื่อว่ากินอะ ปลาแดกบองกับขายอยู่ ของเธอน่ะ
ปลาแดกบองก็ต้องสุกไป
เขาโทรมาสั่งท่านเห็นอยู่เลย
จังซั่นแหละ
อร่อย
มักใส่เดบลัดไข่
กับข้าวสวย
มักคนใส่เดบเด้อ หมอลำหมู่บ้านนี่